โอเค สวัสดีฮะ สวัสดีทุกคนนะครับผมอยู่กับช่อง Aunn Gamer กันอีกเช่นเคยนะครับที่สุดแล้วการอัปเดตนะเพื่อนๆเลเวล100นะครับผมซึ่งอัปเดตเสร็จมาเมื่อวานนี่เองช่วงสัก6 โมงเย็นใช่ไหมซึ่งผมทำงานพอดีก็เลยแบบเข้าไปงมในเซิร์ฟก็งงอยู่พักใหญ่เลยครับเหมือนเกมใหม่ไปเลยเพื่อนๆนะซึ่งรายละเอียดอัปเดตเนี่ยเพื่อนๆอาจจะเห็นแล้วแหละนะครับหน้าประกาศนะซึ่งเยอะมากผมก็จะไล่ดูทีหนึ่งว่าอันไหนมาแล้วบางทีบางอย่างก็ยังไม่มานะครับผมนี่เลยฮะ map ภูเขาหิมะนะครับออลลี่ทรัพยากรเวล100อันนี้มาแล้วนะครับสามารถเข้าไปฟาร์มได้แล้วเนื้อเรื่องเวล100มาแล้วนะครับระบบอาชีพมาแล้วนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในนะครับผมแล้วก็ ทักษะเฉพาะโดรนเนี่ยอันเนี้ยก็มาแล้วเหมือนกันแต่ว่าเพื่อนๆขอแจ้งนิดนึงนะเพื่อนๆถือปืนหนักอะไรนะครับมันก็จะทำได้โดรนประเภทนั้นซึ่งโดรนมันจะแยกประเภทครับเพื่อนๆโดรนถือ Gatling ก็จะเป็นโดรนเกี่ยวกับ Gatling พอเข้าใจนะครับถ้าโดรนฮิล นะครับถ้าเพื่อนๆถือปืนฮิลไปก็จะได้โดรนเกี่ยวกับฮิลมาซึ่งมันจะ sync กันนะครับเราไม่สามารถ ถือปืนฮิลแล้วไปใช้โดรนของ Gatling ได้อันนี้พอเข้าใจเนาะเดี๋ยวไปอธิบายข้างในทีหนึ่ง นะครับผมเนี่ยแล้วก็ระบบสำรวจใหม่นะฮะเครื่องร่อนมาแล้วนะครับต้องไปทำ quest นะเพื่อนๆทำ quest ปลดล็อกแล้วก็จะได้มานะครับ แล้วก็ เข็มทิศอันนี้ผมยังไม่ถึงนะยังไม่เห็นนะครับเข็มทิศสำรวจแบบใหม่อันนี้ยังไม่ถึงนะครับ ไม่แน่ใจว่ามาหรือยัง นะครับผม หอส่งสัญญาณนี้ใช้ warp ได้อันนี้ใช้ได้แล้วนะครับแต่ว่าเวลา warp เนี่ยเราจะไปยืนอยู่ข้างบนหอนะต้องสไลด์ตัวลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับผม ปฏิบัติการพิเศษใหม่เนี่ยดันใหม่เนี่ยอันนี้ยังไม่มานะครับคาดว่าน่าจะเข้าวันจันทร์นะครับเหมือนตอนที่ เราไปไอ้เนี่ยครับ ไอ้อะไรนะไอ้ดันใหม่ที่เป็นหิมะผมจำชื่อไม่ได้เดี๋ยวเข้าดูกันละกันแต่สรุปว่ายังไม่มาละกันนะเพื่อนๆนะครับผมแล้วก็โหมดท้าทาย PVE แบบหน่วย8คนอันนี้ก็ยังไม่มาครับเขตห่วงห้ามเบลซ่า นะครับผมกิจกรรมใหม่ใจกลางของอันนี้มาแล้ว นะครับเข้ามาแล้วกิจกรรมความฝันหิมะคริสต์มาสอันนี้ไม่แน่ใจน่าจะเป็นไอตัวสุ่มแหละครับด้านในนะฮะ แล้วก็เป็นเลเวลพาสซีซั่น4อันนี้มาแล้วนี่ดีมากนะเดี๋ยวเข้าไปอธิบายข้างในอีกทีหนึ่งแจกของค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมแล้วก็ถิ่นฐานใหม่ถิ่นนาเวียพบกันที่11มกราคมนู่นเลยนะครับถิ่นฐานใหม่ยังไม่มานะครับผมแล้วก็เปิดหอคอยที่ชั้นสูงขึ้นนะฮะแล้วก็เป็นพวกสินค้าต่างๆนะครับปรับปรุงระบบการต่อสู้ นะครับผม นะสไลด์เพิ่มดักสูงกลางต่ำช่วยเล็งนู่นนี่นั่นนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในทีเดียวเลยนะครับผม ที่สำคัญคือระบบ roommate เนี่ยเพื่อนๆเวลา roommate เข้ามาเนี่ยมันจะแจ้งเตือนด้านขวาบนนะครับเดี๋ยวคอยดูนะใครเข้าแล้วเนี่ยก็จะเห็นแล้วว่า roommate เราออนไลน์ตอนไหนนะครับผมไม่แน่ใจว่าปิดได้ไหมนะครับเป็นระบบจับผิดอย่างหนึ่งนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ฮะ ปรับปรุงระบบเกาะรังสีนะครับการจู่โจมเกาะรังสีเนี่ยเพื่อนๆสามารถเข้าไปฟาร์มในเกาะรังสีได้นะเดี๋ยวผมเข้าไปอธิบายเป็นคลิปแยกทีหนึ่งแล้วกันนะครับเพราะว่ามันจะค่อนข้างยาวนะครับผม ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ patch ใหม่นะปรับปรุงนั่นนู่นนี่เข้าไปดูข้างในดีกว่านะครับว่ามีอะไรใหม่ๆกันบ้างนะครับ แล้วตอนนี้นะครับตัวเกมเหมือนจะโหลดไวขึ้นนะฮะทั้งในคอมทั้งในโทรศัพท์จะโหลดเข้าฉากไวขึ้นแต่ว่าในมือถือเนี่ยยังติดอยู่นิดนึงนะบางเครื่องยังเด้งออกอยู่บ้างนะครับก็อดทนรอทีมงานแก้ไขสักนิดนึงนะครับเห็นไหม วิ่งค่อนข้างเร็วขึ้นนะครับเฮ้ยฉากหน้าจอสวยนะอันนี้ผมเพิ่งเห็นนะครับ เหมือนปรับปรุงระบบภาพมาครับสวยขึ้นเยอะเลย อันนี้ก็เป็นชุดใหม่นะ login แล้วก็อย่าลืมเข้าไปรับกันด้วยนะครับผมใส่ไปแล้วนี่เรียบร้อยเลยอันนี้ของผู้ชายนะเข้าไปดูนี่ ก็สวยดีนะครับ สวยเลยแหละสวยเลยแหละเป็นชุดฟรีที่สวยเลยน่ารักเลยใส่เป็นเสื้อคู่ได้เลยนะครับผมก็ประมาณนี้ เรามาเริ่มเลยครับว่าอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะอันดับแรกเลยนี่ฮะ Heart of Snow นี่ก็เป็นนั่นแหละที่เขาบอกฮะเป็นเกี่ยวกับ quest หิมะทำนู่นนี่ก็จะแจกของรางวัลนะเป็นการสำรวจ map เนี่ยมีร้านค้า Snowland เนี่ยไหมให้แลกนะสำรวจแล้วก็ได้แต้มมาแลกด้วยนะครับก็อย่าลืม ไปทำกันด้วยนะครับไม่ยากเลยนะตาม quest ไปนะครับแล้วก็ จะเป็นระบบ แป๊บหนึ่งนะ ที่ผมบอกนะเป็นระบบอาชีพใหม่แล้วกันเอาใหญ่ๆก่อนนี่นะครับเราต้องมานั่งอัพพรสวรรค์ใหม่นะเพื่อนๆเนี่ยเขาจะ reset มาให้เราเราก็ไปนั่งอัปเกรดสามารถ reset ได้อะไรเป็นอะไรมันปรับเปลี่ยนเยอะนะครับก็ลองไปอ่านดูนะฮะส่วนมากตัวเกมเนี่ยผมว่าตอนเนี้ย มันจะเน้นเป็นสายอาชีพแล้วเพื่อนๆแต่ว่าเพื่อนๆถืออย่างที่ผมบอกตอนนี้ผมถือ Gatling ใช่ไหมฮะ เวลาเราไปทำ quest หลักเนี่ยเราจะได้โดรน Gatling มานะครับพอเราได้โดรน Gatling มาเนี่ยนะครับเราก็มาสามารถอัพตรงนี้ครับทักษะโฟกัส เนี่ยคือเป็นการอัพที่มันลึกซึ้งเข้าไปอีกนะครับเขาจะให้แต้มโฟกัสเรามา3แต้มแล้วก็มาเลือก3ช่องว่าเราจะเอาอะไรอันนี้ครับเพิ่มความเสียหายจริงแบบ critical นะผมเลือกนี้มาแล้วก็เพิ่มช่วงเวลาเสริมแกร่งพูดง่ายว่าตอนนี้อาวุธหนักเราเนี่ยจะมี ulti แล้วนะเพื่อนๆนะครับซึ่งแต่ละ ulti จะไม่เหมือนกันสามารถกดดูได้นะนี่ตรงนี้ตรงสาธิตนะครับ เห็นไหมฮะเนี่ยตรงสาธิต เนี่ยก็จะมีละ เวลากดอันตรง ulti เป็นยังไงนะฮะ เนี่ยเห็นไหมเขาจะมีสาธิตให้เราดูนะครับเข้าไปดูได้เลยนะครับผมแล้วก็ตรงนี้สามารถเปลี่ยนได้ที่ผมบอกเพื่อนๆสามารถอัพได้ทุกอาชีพแหละแต่อย่าลืมว่าเพื่อนๆต้องเปลืองไอ้ตรงนี้ด้วยนะฮะหลังจากเดี๋ยวออกไม่ได้เนี่ย เพื่อนๆเลือกอาชีพไหนก็ตามเนี่ยตรงเนี้ยเราก็ต้องใช้ point ในการอัพแล้วก็ต้องใช้ไอ้ตัวเนี้ยครับหลักคำสอนทักษะพิเศษตรงเนี้ย ผมไม่แน่ใจว่าซื้อจากไหนนะเหมือนจะซื้อจากด้านในร้านค้าได้เลยนะครับผมซึ่งแต่ละอาชีพก็จะไม่เหมือนกันนะครับผมผมให้ดูโดรนก่อนละกันที่ปรับเปลี่ยนนี่ เท่ขึ้นเยอะเลยอันนี้จะเป็นโดรนที่ผมถือ Gatling ไปทำ quest นะเพื่อนๆฉะนั้นเพื่อนๆดูให้ดีนะถือปืนหนักอะไรไปจะได้โดรนชนิดนั้นมานะครับฉะนั้นเราอยากเล่นอะไรเป็นพิเศษนะครับถืออันนั้นไปก่อนเพราะว่าตอนนี้ ของเซิร์ฟจีนเนี่ยเหมือนจะแจกให้3อย่างแต่เซิร์ฟไทยตอนนี้นะปัจจุบันเนี่ยจะมีโดรนตัวเดียวนะครับผมซึ่งไอ้ระบบออฟม่วงจะหายไปแล้วนะครับเพื่อนๆซึ่ง CP มันค่อนข้างสูงนะเนี่ย 5,200 เลยตัวเก่าผม 4,300 เองนะครับซึ่งออฟม่วงโดรนจะหายไปแล้วนะโดรนจะไม่มีขายในตลาดแล้วนะครับโดรนเวล100นะปัจจุบันนี้นะไม่แน่ใจว่ามันจะอะไรยังไงแล้วก็ยังสามารถ develop นะก็คืออัปเกรดโดรนนั่นเองเพื่อนๆคลิกได้เลยฮะที่ทุกชิ้นส่วน สามารถอัปเกรดได้นะครับจากเวล1ไปเวล2เนี่ยมันจะเพิ่ม โจมตี 1% ไป 1.5 นี่ผมเวล2ไปแล้วนะครับ เวลต่อไปก็จะเป็น 1.5 ไป 2% อันนี้น่าจะเป็น โจมตีของโดรนไหมเนี่ยใช้ตัวนี้ในการอัปเกรดนะครับซึ่งมีขายในตลาดแล้วก็แจกรายวันด้วยนะครับใครรีบก็ซื้อในตลาดใครไม่รีบก็รอที่เขาแจกรายวันนะครับอัปเกรดได้ทุกชิ้นนะเนี่ยอันนี้ก็ได้โจมตีนะครับอันนี้ได้เจาะได้เกราะนะครับผมเนี่ยแต่ละชิ้นจะไม่เหมือนกันนี่ก็โจมตีนะครับก็อย่าลืมไปอัปเกรดกันด้วยนะครับระบบโดรนนะครับผมก็เลือกให้ดีนะครับอยากใช้อะไรอยากได้โดรนพยาบาลก็ถือปืนฮิวไปทำ quest นะฮะซึ่ง quest เนี่ยมันจะขึ้นด้านซ้ายมือเลยเพื่อนๆเนี่ยพวกเนี้ยประชุมทีมทักษะโฟกัสนะครับ skill อาวุธหนักอย่างผมตอนนี้นะจะเป็นของ Gatling ผมกดดูแล้วกันแป๊บหนึ่ง อ่ะเนี่ยครับพอเราไปทำ quest เนี่ยดูขวาล่างเพื่อนๆเนี่ยจะขึ้นเลขตัวนี้มาเลข7นะครับเราต้องกดค้างเพื่อนๆนะทำไมผมกดเลข7ไม่ได้อ่ะช่างมันนะฮะกดค้าง เนี่ยให้หลอดมันเต็มปุ๊บเนี่ยเราก็จะวิ่งไวอันนี้เป็น ulti เห็นไหมนี่วิ่งไวเลยอันนี้เป็นของ Gatling นะครับ นี่ดู <laughs> ดูดิครับวิ่งแต่ว่าเราจะเลื่อนลดด้วยนะเพื่อนๆนะครับเลื่อนเราจะลดด้วยนะครับว่าปืนค่อนข้างส่ายเลย นะครับเลื่อนมันจะลดด้วยส่วนของโล่เนี่ยจะเป็นการตั้งโล่นะครับส่วนของอันอื่นเนี่ยผมยังไม่ได้ test นะเพราะว่าผมปลดล็อกมาแค่2อาชีพนะก็คือ Gatling กับปืนโล่นั่นเองนะครับถ้าอนาคตมีปลดอันอื่นก็จะมาทำคลิปแยกให้ละกันอันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆนะครับผมแล้วก็มีกิจกรรม Rising Star นะครับอันนี้ หมุนมาเหมือนก็แจกพวกพิมพ์เขียวพวกเกาะพวกหมอนข้างนะครับ silver นะฮะกล่องชิปนะครับผมใครอยากลุ้นรางวัลก็ลองไปหมุนกันดูอันนี้ฮะมีปืนบอมเวล90ด้วยนะครับแล้วมันจะเหมือนจะอัปเกรดทุกๆ10เวลด้วยป่ะไม่แน่ใจแต่ว่าก็ตันแค่90นะครับผมกิจกรรมใหม่ Rising Star นะครับ เรามาดูตรงนี้ฮะร้านค้าเพื่อนๆนะครับผม เนี่ยเห็นไหมจะมีชุดใหม่เข้ามานะครับชุด Snow Charm ป่ะ Dancer นะครับก็สวยดีตรงที่มีเอฟเฟกต์หิมะรอบตัวนะครับเพื่อนๆเนี่ยนะครับผมผู้หญิงไม่รู้เป็นไงดูได้ป่ะไม่แน่ใจนะครับผมเนี่ยอันนี้จะเป็นของอัปเกรดโดรนนะครับเพื่อนๆจะขายเป็นรายสัปดาห์และมีขายแยกขายเป็นโกก็มีนะครับเนี่ยก็ลองไปดูนะเนี่ยครับชุดก็จะเป็นอย่างนี้นะสุ่มจากตู้เสบียงได้เลยนะครับผมแล้วก็จะมีไอ้ส่วนเนี้ยครับผมเห็นปืน AK แวบๆมันต้องไม่สุ่มจากไหนนะ skin ปืนนะเนี่ยอันเนี้ย นั่นแหละอยู่ในตู้เดียวกันไหมเท่ดีนะครับ เป็น AK เนี่ย Starry Rain นะครับโอ้ดูดิ มันออกอะไรสไตล์ Galaxy Galaxy นิดหนึ่งนะก็สวยดีเท่เลยนะครับผมรับจากไหนนะอยู่ในตู้เสบียงป่ะ อยู่ในตู้เดียวกันครับ อยู่ในตู้เดียวกับเสื้อเพื่อนๆผมก็ลืมดูนะฮะก็ตู้เดียวลุ้นได้ทั้งปืนได้ทั้ง skin เลยนะครับผมก็อย่าลืมนะใครอยากได้ก็ไปจัดกันนะส่วนในตัวของบ้านนะเพื่อนๆนี่มีลานคริสต์มาสมาแล้วครับ เราไปดูยังไงดูงี้เนี่ยอันนี้จะเป็นวอลเปเปอร์นะคริสต์มาสนะครับน่าจะเป็นเคลื่อนไหวแหละพวกนี้นะครับแล้วก็ นี่จะเป็นร้านคริสต์มาสเห็นไหมครับนี่จะมีแบบรถเลื่อนนะครับเนี่ยต้นคริสต์มาสนะครับไฟ LED นะฮะกล่องของขวัญนะฮะตุ๊กตาอันนี้อยู่980ปองยังไม่ได้ซื้อนะแต่อีกอันน่าสนใจกว่าเพื่อนๆนี่อันนี้จะเป็นนี่ครับเป็นตู้กระจกอะนะครับคล้ายๆตู้ปลาแหละแต่เป็นตู้หิมะผมว่าข้างในน่าจะมีเอฟเฟกต์หิมะร่วงนะขนาด8เมตรป่ะ8.8 เมตรคูณ 3.3 เมตรคูณ 3.9 นะครับผมน่าจะใหญ่อยู่นะสูง3เมตรเลยน่าจะสูงกว่าตัวคนอะนะครับแล้วก็ได้ถุงของขวัญมาคือมาด้วยนะครับอ๋อไม่มาหรอกเมตรคูณเมตรเองนะฮะนี่แล้วก็มีรถนะครับเป็นเซตแต่งบ้านเลยใครอยากได้ธีมคริสต์มาสนี่มีโซฟาด้วยนะครับส่วนตัวว่าชุดเนี้ยคุ้มกว่าลานคริสต์มาสนะครับอันนี้มันดูแบบได้ตรงได้ตู้ด้วยไงนะครับใครสนใจก็อย่าลืมไปจัดกันได้นะครับก็เป็นของที่มาในร้านค้าแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งเหมือนมีกระเป๋าก็มาเพื่อนๆกระเป๋าหัวใจอ่ะนะครับผมไปดูแป๊บนึงนี่นะเข้ามาขายแล้วนะครับกระเป๋าใสๆใครที่พลาดนะครับตู้ที่แล้วไอ้รังผึ้งแม้ผมจำไม่ได้นะครับขายอยู่890คูปองนะโอเคเพื่อนๆครับก็มาดูต่อในด้านของ season pass นะครับผมลืมบอกไปนะตอนนี้ season pass เข้าด้านตรงนี้นะตรงเมนูนะครับกดตรง pass นะครับเพื่อนๆนี่ซีซั่นนี้นะเห็นไหมเปลี่ยนนะเปลี่ยนไปใหม่นะครับหน้าของการเข้ามารับ season pass เป็น level pass นะครับซีซั่น4นะเพื่อนๆเหมือนจะแจกเยอะขึ้นนะในด้านของชุดนะนี่ตรงนี้นะครับจะเป็นชุดตรงนี้ฮะแน่ก็ออกแนวตำรวจหน่อยนะครับผมก็เท่ดีนะฮะซึ่ง pass รอบนี้เหมือนจะแจกชุด2ชุดนะครับแล้วก็ skin ปืน1นะเพื่อนก็จะได้ตามนี้เลยทุกช่องเลยนะครับตามนี้เลยถ้าเราเติมนะราคาประมาณ200กว่าบาทนะครับเนี่ยก็จะได้คูปองคืนมาด้วยอีก650คูปองนะฮะไปเรื่อยมาเรื่อยๆก็จะเป็นนี่มีรองเท้านะครับสีม่วงนะฮะเรื่อยๆฮะเรื่อยๆนี่แล้วก็ได้เลเว่น RC นั่นเองอีก350ก็เป็น650แล้วนะครับแล้วก็จะมีเนี่ย skin ปืนนะครับนี่เป็น skin ปืน HK416 ที่ผมใช้อยู่นะครับก็สวยดีออกแนวธีมแบบคริสต์มาสคริสต์มาสนิดนึงนะฮะแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นชุดนะนี่มีกระเป๋าด้วยนะเพื่อนๆนี่กระเป๋า Climber Backpack นะครับแล้วก็เป็นชุดนี่ตะลุยหิมะนะครับอันนี้สวยเลยนี่เหมาะสำหรับแม็กหิมะเป็นอย่างยิ่งนะครับผมก็ราคามา200กว่าบาทนะใครสนใจก็สามารถไปเติมได้เลยนะครับ